สวัสดีค่ะ
จ้า
ฝรั่งปลอมแต่งหน้าครับผม วันนี้ก็เป็นบ่ห่าว
ฮะ
วันนี้ก็เป็นบ่คายห่าว
หิวข้าว
กินบ่กินข้าวบ่อยู่เต็นท์พี่เปามีหมกหน่อไม้ มีข้าวเหนียวด้วย
หนูอยากกินมาม่า
อ๋อมาม่าก็อยู่ใต้ล็อกไง
สิไปซื้อต้มมาม่าบ่มีเพิ่นบ่ขายว่าซั่นไปถามแล้ว
เอา พี่หวานไม่ขายเหรอ ไม่อยากคืออยากกินต้มมาม่าแบงสันปะเนี่ย
สดร้อนๆได้เลย
ยังไม่ได้กินข้าวเลย
ไม่ตอนตอนเขาเขากินกันนางก็เล่นอยู่ไง
เออ นี่ได้เค้กไงเดี๋ยวกินลงไปแบบ
นางกินตอนไหน
โอ้ยเขากินก่อนเขาตำบักทั่ว
เอาเค้กใครอ่ะ
อ๋อเค้กกินดิวันเกิดป๋าอำนาจเอาเค้กมาจากหน้าเวที
กินได้ไหมนี่
กินได้
กินได้ไหมเค้กนี่
กินได้บ้าง
เอาอะไรโซเฟียคือพ่อกิน
นั่นเด้นางกินตอนหนึ่งแล้ว
ทำไมพี่เปาจะจัดการเอง
นางกินแล้วตอนหนึ่งนั่น เอากินเลยเดี๋ยวแม่ไม่กินนั่นน่ะ
เค้กวันเกิดปานะฮะ
อันนี้ยังไม่ได้กิน มันโดนเฉยๆหนูเอาตรง
ใช่ไหม
อร่อยเนาะ
มันแสบอยู่ มาลงมา เก็บกินกินสักก่อน
เนี่ยเดี๋ยวสาวคู่เนี่ยแล้วมันมันหล่น
อ๋อขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อะไรไม่มีขนตาเหรอ
ต้นตาเบิด ลืมซื้อมา
ไม่บอกพี่เปาเหรอพี่เปาก็มี
ไอ้ไอ้ปองยางมาจากก็พี่เบียร์
ไม่ได้สัญญาณเน็ตบ่ค่อยดีแล้วพี่น้องก็อดทาเบิ่งเอา
บ่มีนี่แม่ก็บ่ไหลเลย
มันมีแต่ว่ามันต้องเดินไปไกลอ่ะ
มันขาดขาดหายหาย
นี่ฝรั่งน้อยบ่ค่อยมีทานปานใดพี่น้อง
มายังอีกมายังอีก ห่อหมกใส่มะขามอ่อน
เห็นไหมไอ้นี่ลงมา
แต่งหน้าจนสิหลับ
หาปลามากินบ่มีเพิ่นเลยอันบ่ปานใด
คือบท
จัก
อีโก้เป็นไรอ่ะ
จักสิเฮ็ดไปจั่งใด
มันบ่ค่อยติดเอาน้ำใส่เลย มันบ่ค่อยติดเอามันจุบน้ำ
แม่นบ่
แม่
แม่นเฮาสิมันทายปานใดเถอะฉันบ่มีเน็ตอัพก็บ่มีปัญญา
มันจะเนียนกว่าไงตัวนี้เคยแต่งไหมแต่งแบบน้ำพัทยามีแต่แต่งน้ำหมดเลย
อืม เขาเจ้าเอาอันนั้นมันซุบน้ำบ่แม่นติ
จุบน้ำได้แล้ว มันจะอยู่ทนด้วย แล้วก็มันก็เนียน อย่างเงี้ยมันไม่ค่อยติดแต่ตัวนี้ถ้าเป็นไรด่างถ้าเป็นอะไรปัด
อีเบียเป็นยังอ่ะ
โอ้เอาอีกแล้วบัดนี้เบียร์
เอาไอ้เบียร์เอาทานโซเฟียไปใส่ติเอาพลังงานโซเฟียไปติมื้อนี้มื้อนี้ฝรั่งบ่ห่าวบ่บ่ทันห่าวปกติแต่งหน้าก็ห่าว
แล้ว เอาทานโซเฟียไป อืม
ฝรั่งบ่มีแบต
<laughs> พลังแบตอ่อน
เอามือจุ่มอย่างนี้ก็สวย
บ่มันนั่นนี่แหมมันติด มันติด มันละติด มันมันเป็นกระจุกกระจิกแหมมันหนูต้องใส่แบบนี้
พี่น้องเบิ่งเบิ่งทางพุ่น
ไม่ดีเสมอสิเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่นมันเป็นกระจุกนะอ๋อใส่หางใส่ตรงไอ้นี่
ไม่มันจะเป็นอย่างนี้ อันนี้ทำมาดีๆจ้ะ
อาหารได้ดีลูกชุดสีชมพูจัดเลิศโอ้ยห้องน้ำเขาอยู่แก่ใดฮึ
อยู่หลังเต็นท์
หลังเต็นท์นี้ใช่ไหม
ใช่
กันแม่นบ่ถามในแล่นไปเขาทางหน้าบ่ได้นี่เปาเปาห่อหมกกินบ่
เข้ามากติ
เออ กินบ่
จะไปซื้อมาใส่
อ้า
เห็นแม่ยายสุเอามาให้กินอยู่
แซ่บเด้
เบิ่งคลิปนี้คนคอมเมนต์พันหนึ่ง
คลิปอิหยังโอเค
เออคนคอมเมนต์พันเออมาคอมเมนต์คักแท้
คักบ่
อืม
กะธรรมดาล่ะเนาะแม่นบ่อ้าวทิชชู่เราไปไหนหนู
ไม่พูดอะไรฝรั่งดองนอน ว่าสิอ่านว่าสิย่างออกไปทางนี่เฮ็ดจั่งใดมุดไปเตะ
อืมสินค้าเข้าหลายตัวเลยใน TikTok อ่ะ
บ่
อืม
ให้รีวิวบ่
ใช่
พี่นำจูก็เข้านะ
อะไรนะ
นำจู
น้ำจูคืออะไร
ไม่รู้จัก
อ๋อ น้ำจูมันคือหยังล่ะแม่
อันครีมที่มันแพงๆไหม
ครีมบ่ เขาให้รีวิวสิบ่พี่ มาคักแท้ จากจังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอโพนทอง ฝรั่งปลอม
มันมายังไม่เสร็จ
ไปหายังกินก่อน เดี๋ยวแม่เอมี่กำลังลงมา
แซ่บแม่ แซ่บข้าวหมากแซ่บแซ่บพี่น้อง ข้าวหมาก
ไม่ได้มาเต็มอ่ะ
โอ๊ย มาศูนย์แท้อีเวอร์